สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เกรียงไกร
ครับสวัสดีครับ
นะนี่เลยเป็นไงซื้อรถมือสองกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า ก่อนอื่นบอกก่อนนะว่าเรื่องง่ายๆเรื่องหมูหมูจริงไหม
จริงครับผม
จริงนะใช้เงินออกรถเพียงแค่
เก้าบาทครับ
เก้าบาทที่อันนี้ไม่ได้เตรียมแต่เหนืออื่นใดพี่พวงมาลัยดอกไม้แล้วก็ที่สำคัญเรามีพระมอบให้เป็นของขวัญสำหรับลูกค้านะครับช่วงโปรโมชั่นแบบนี้เดือนแบบนี้ครับพี่ เฮงเฮงรวยๆปลอดภัยนะพี่นะเดี๋ยวลูกค้าต้องไหว้รถอะไรรถอีกนิดนึงไป
ครับ ครับผม
แต่เหนืออื่นใดพี่เกียงใช้เงินเก้าบาทจริงๆนะ
ครับผมใช้เงินเก้าบาทครับ
แล้วมานี่จัดไฟแนนซ์กี่วัน วันเดียวเอง
ว้า
<laughs> ลูกค้าไม่เยี่ยมจริงๆขอบคุณมากพี่เกียงโอเคแฟนนะเดี๋ยวเราถ่ายข้างในพี่แว็กนั่นเลยอ่าขอบคุณมากนะครับพี่เกียงเนี่ยนะครับอยากเป็นเจ้าของรถด้วยเงินเก้าบาทแบบพี่เกียงไม่ยากพี่
เยี่ยมจริงเลย ครับผม
เอ็ม ซี เก้าเก้า พร้อมจัดให้ต่ายพร้อมบริการแน่นอนทุกอย่างพี่ครับดูแลเช็ดถูขัดสีเรียบร้อยให้หมดยางอะไหล่แม่แรงขันล้อขันยางอะไหล่อย่างที่บอกจัดให้เรียบร้อยพี่โอเคเดี๋ยวให้พี่เกียงไหว้พระไหว้รถไหว้แม่ยานางสักพักนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะพี่เก้าบาทออกรถได้จริงเก้าบาทมีรถให้พี่ชัวร์ๆจัดไฟแนนซ์วันเดียวจบเรื่องหมูหมูแบบนี้ไว้ใจต่าย เอ็ม ซี ครับผมสวัสดีครับ